ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับนายฟาเลตนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกตดราก้อนบอลนะครับผมก็วันนี้เราจะมารู้จักกับ หน่วยรบพิเศษสุดเกรียนกินิวนะครับผมอ่า ดูชื่อก็รู้แล้วว่าเกรียนนะครับผมหน่วยรบพิเศษกินิวนะครับผมเป็นนักรบอวกาศฝีมือล้ำเลิศนะฮะ ถูกคัดเลือกมาจากทั่วจักรวาลนะถูกฟรีเซอร์เรียกมารวมตัวที่ดาวนาเมกนะเพื่อที่จะสั่ง สังหารพวกโกคูนะฮะที่จะมาชิงดราก้อนบอลนะครับผม ซึ่งมันจะมีสมาชิกทั้งหมดห้าคนนะฮะ มาเริ่มคนแรกกันเลย คนแรกนะฮะก็คือหัวหน้าใหญ่ครับผมกินิวนั่นเองนะฮะ กินิวนะฮะมีพลังยุทธสูงกว่าคนอื่นๆในทีมมากเลยนะครับผมแล้วก็มีวิชาพิสดารที่สามารถสลับร่างกายคู่ต่อสู้ได้นะครับผมซึ่ง ได้ใช้ในการต่อสู้นะฮะก็คือสลับกับ โกคูนะครับผมที่มีพลังสูงกว่ามันมากนะฮะ แต่ก็ไม่รู้วิธีควบคุมพลังของที่โกคูมีนะครับทำให้แบบเหมือนย้ายร่างแล้วกากมากๆนะฮะอ่า ก็เลยอืมก็เลยถูกเวจิต้านะฮะ ซัดจนหมอบเลยนะครับผม จึงจำเป็นต้องใช้วิชาสลับร่างกับเวจิต้าแทนนะฮะแต่ว่า โกคูนะฮะก็ได้ปา กบนะฮะเข้าไปขวางตอนที่มันกำลังจะสลับร่างนะครับผมทำให้ตัวกินิวนั้นสลับร่างไปอยู่ในกบแทนนะครับผม เป็นตัวเดียวในหน่วยกินิวนะครับที่มีชีวิตรอดนะครับผม แล้วก็ตอนที่ว่าการกลับมาของฟรีเซอร์นะครับผม กินิวก็ไปโผล่ในนั้นด้วยสลับร่างกับลูกน้องของฟรีเซอร์นะฮะ ตัวต่อมานะครับผมรีคูมนะฮะตัวผมสีแดงๆนะครับกันกระเทยอ่ะเออ เป็นลูกน้องของกินิวที่มีพลังมหาศาลมากนะครับผมจนทำให้บิจิต้าคูริลินและโกฮังเนี่ย รวมพลังกันแล้วยังสู้ไม่ได้นะครับผม แต่กลับมาแพ้โกคูฮะเพียงแค่ท่าเดียวเท่านั้นนะครับผม ตัวต่อมานะครับผมก็คือบาต้านะครับผมตัวสีน้ำเงินฮะเร็วมากครับตัวนี้ เป็น รองผมจะมีความเร็วนะครับไม่เป็นสองรองใครนะครับผมแต่ก็พ่ายให้กับโกคูเหมือนกัน <laughs> ตัวต่อมานี่จีกนะครับผมจีกนะฮะจีส ก็เป็นลูกน้องของกินิวนะครับผมก็ถูกเวจิต้าฆ่าตายนะฮะ <laughs> คือหลังจากจีกลงมาเนี่ยคือพวกอ่อนๆหน่อยพอบาต้าขึ้นมาก็ถูกโกกุนฆ่าอย่างเดียวเลยนะฮะ จีกลงมาก็เบจิต้าจัดการนะฮะผมมาตัวต่อสุดตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือกูโตะนะครับผม กูโตะนี่ก็เป็นลูกน้องของกินิวนะครับผมสามารถหยุดเวลาได้อ่า เมื่อมันกั้นหายใจเท่านั้นนะฮะถึงจะหยุดเวลาได้นะฮะแต่ก็ถูกเบจิต้าฆ่าตายขณะที่กำลังต่อสู้กับโกฮังและกุลิลินนะครับผม ก็มันจะมีเสริมเสริมมานิดนึงนะครับผมหน่วยรบพิเศษกินิวนะครับมีลักษณะเวลารวมตัวกันที่ไม่เหมือนใครนะซึ่งการโพสท่านี้นะครับผมคนวาดก็ได้เอามาจากขบวนการห้าสีนะครับผม เอาในฉบับอนิเมะนะครับผมท่านไคโอได้ให้ราชาเอ็นมาก็คือเจ้านรกนะฮะ ส่งหน่วยรบพิเศษกินิวนะฮะมาที่วิหารไคโอเพื่อทดสอบ การฝึกฝนของเทนจินฮังยำฉาและเจ้าสื่อนะครับโดยการต่อสู้ครั้งนี้นะจีและบาต้าก็แพ้ให้กับเทนจินฮังนะครับผม เทน จินฮังก็ได้แยกร่างเป็นสองร่างเพื่อสู้กับสองตัวนี้นะครับผมเลคุมก็แพ้กับยำฉานะครับกูโตะก็แพ้กับเจ้าสื่อนะครับผมอ่าก็จบกันไปนะครับผมกับ หน่วยพิเศษสุดเกรียนอย่างหน่วยรบจีนิวนะครับผมอ่า ก็เป็นยังไงก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฟันหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ